สวัสดีครับ วันนี้ผมนายแพทย์อนุภาพนะครับที่ Perfume Clinic นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนการร้อยไหมกันนะครับผมสำหรับ ก่อนที่จะทำการร้อยไหมเนี่ยเนื่องจากเทคนิคของหมอเป็นเทคนิคที่ เลียนแบบการผ่าตัดดึงหน้า เพราะงั้นเนี่ยจุดเข้าของไหมเนี่ยจะอยู่บริเวณขมับงั้นเนี่ยแนะนำว่าให้สระผมก่อนมาทำการ ร้อยไหมนะครับ เพราะหลังร้อยไหมเนี่ยจะต้องงดสระผมเป็นเวลา 2 วันนะครับผม แล้วก็เนื่องจากการร้อยไหมเนี่ย อาจจะมีการบวมเขียวช้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าคนไหนที่ทานวิตามินอาหารเสริม ที่พวกที่ว่าทำให้เลือดแข็งตัวช้า เช่นพวกวิตามิน E น้ำมันปราณ Evening Primrose ก็ดีให้งดก่อนนะครับผม สำหรับการดูแลหลังร้อยไหมเนี่ยนะครับผม เราจะให้งดสระผมเป็นเวลา 2 วันนะครับ อันที่2เนี่ยนะครับผมไม่ล้างหน้าโดยการถูหน้าแรงๆ อันดับ 3 ก็คือ งดการทำทรีทเมนต์หน้านวดหน้านะครับ เพราะอาจจะทำให้ไหมที่ล็อกไว้หลุดคลายล็อกได้นะครับผม อันดับที่ 4 ก็คืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ 2 วันนะครับ ถ้าคนไหนที่เขียวช้ำเนี่ยแอลกอฮอล์จะทำให้อาการบวมเขียวช้ำเนี่ยเป็นมากขึ้นได้นะครับผม อันดับที่5เนี่ยก็คือ หลีกเลี่ยงการหัวเราะหรืออ้าปากกว้างๆนะครับโดยเฉพาะการไปทำฟันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนจะทำฟันก็แนะนำว่าให้ทำฟันก่อนให้เรียบร้อยก่อนมาร้อยไหมนะครับผม อันดับต่อไปก็คือให้ทานยาแก้อักเสบ และยาแก้ปวดตามที่หมอให้ไปนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับผม แล้วก็หลังร้อยไหมเนี่ยอาจจะมีการบวมเขียวช้ำได้ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนใหญ่มักจะหายไปภายในเวลา 1-2 อาทิตย์นะครับผม แล้วก็หลังร้อยไหมเนี่ยอาจจะมีลักษณะของผิวที่ค่อนข้าง เป็นคลื่นไม่เรียบ อันนี้ก็จะหายไปเองภายใน 1-2 อาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนถ้าหากมีอาการบวมเขียวช้ำมากเนี่ยเราแนะนำให้ใช้น้ำแข็งประคบนะครับ หรือทาเล็บริ้วเจลได้ โดยเฉพาะในวันแรกเนี่ยให้ประคบได้ทุก 2-4 ชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับถ้าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการเสียวแป๊บๆบริเวณที่ร้อยไหมได้ ซึ่งอาการพวกนี้ก็จะหายไปได้เองภายใน 2-4 สัปดาห์ครับผม แล้วก็หลังร้อยไหมเนี่ยสามารถแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางได้ตามปกตินะครับ ไม่มีข้อห้ามอะไร ส่วนกรณีที่พบว่าไหมโผล่ออกมาหรือมีเส้นไหมสะดุดเวลาเราคลำได้เนี่ยแนะนำว่าอย่าดึงออกเองให้มาพบแพทย์ทันทีนะครับ ส่วนถ้ามีอาการบวมแดงมากปวดมาก อันเนี้ยแนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์เพื่อเช็คดูอีกทีหนึ่งเผื่อมีการติดเชื้อเราจะได้รีบรักษาให้ทันท่วงทีนะครับผม